รถถัง M1 Abrams 2025 ถือว่าเป็นหนึ่งในยานเกราะที่ได้รับการพัฒนาใหม่ล่าสุด และทันสมัยที่สุดในโลก โดยมีการอัปเกรดหลายจุดที่ทำให้มันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทหารอเมริกัน จุดเด่นของรุ่นปี 2025 นี้คือการออกแบบเพื่อเพิ่มความทนทานความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการต่อสู้ ในสนามรบยุคใหม่รถถังรุ่นนี้ ยังได้รับการปรับปรุงระบบการควบคุม และเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ทำให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น M1 Abrams 2025 ใช้เครื่องยนต์เทอร์ไบน์ที่ให้กำลังสูง และสามารถปรับการใช้เชื้อเพลิง ให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ทำให้มีความเร็วสูงสุดและการเคลื่อนที่ที่มั่นคงแม้อยู่ในพื้นที่ขรุขระระบบการกระแทกได้รับการปรับปรุง เพื่อรองรับภารกิจ ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายอีก ทั้งยังช่วยเพิ่มความสะดวกสบายแก่ลูกเรือในระหว่างการปฏิบัติภารกิจยาวนาน ในด้านการป้องกันรถถัง M1 Abrams 2025 มีการติดตั้งเกราะคอมโพสิตรุ่นใหม่ ที่สามารถต้านทานการโจมตีจากกระสุนพลังสูง และอาวุธต่อต้านรถถังได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายอาวุธที่กำลังพุ่งเข้ามาได้ทันที เทคโนโลยีนี้ช่วยให้รถถังมีโอกาสรอดสูงขึ้น ในสถานการณ์การรบที่รุนแรง ในด้านการโจมตี M1 Abrams 2025 ยังคงใช้ปืนใหญ่ ขนาด 120 มิลลิเมตร ที่มีความแม่นยำสูงแต่ถูกอัปเกรด ให้รองรับกระสุนรุ่นใหม่ ที่มีพลังทำลายสูง และสามารถเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ที่ช่วยให้การเล็งและยิงทำได้รวดเร็ว และแม่นยำแม้ในสภาวะที่ทัศนวิสัยต่ำ ระบบเลเซอร์และกล้องตรวจจับความร้อนยังช่วยเพิ่มความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายในทุกสภาพอากาศ อีกหนึ่งความโดดเด่นคือระบบเชื่อมโยงข้อมูล M1 Abrams 2025 ถูกออกแบบมาให้สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่าย การรบทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับยานเกราะเครื่องบินและกองกำลังอื่นๆ ได้แบบเรียลไทม์สิ่งนี้ ช่วยเพิ่มความสามารถในการวางแผนและการตอบโต้ศัตรูได้อย่างรวดเร็วระบบ AI ยังถูกนำมาใช้เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลและเสนอแนะกลยุทธ์แก่ผู้ควบคุม แม้ว่ารถถังรุ่นนี้จะมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมาก แต่การออกแบบใหม่ทำให้การบำรุงรักษาง่ายขึ้น รวมถึงการใช้ชิ้นส่วนที่ทนทานและมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเดิม ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว และทำให้สามารถใช้งานในสนามรบได้อย่างต่อเนื่อง M1 Abrams 2025 จึงถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างพลังทำลายการป้องกันที่แข็งแกร่ง และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ อย่างแท้จริงสำหรับใครที่ชื่นชอบข้อมูลเกี่ยวกับยานเกราะ และนวัตกรรมทางการทหารอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง sapeedline เพื่อไม่พลาดการรีวิวใหม่ๆ ที่จะมาในอนาคต